สวัสดีครับสุขุสุขคนสมองสบอนนะครับพบพอกับช่องเบาแอดยายฝนเก่าครับมื้อนี้ พบพอกันมื้อนี้อยู่บ้านที่ฝน ตำบลนาวะอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ พบพอกับ ไอ้ บ่าวอาทิตย์ ง่วงงามมือเก่าแล้วครับ บ่าวอาทิตย์ บ้านที่ฝนครับ เป็นพามาเบิ่งง่วงงามมื้อนี้ นี่ครับ งัวทองครับมื้อนี้ พบพอกับงัวทองครับ นี่ครับ ก่อนจะไปเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือเราครับพี่น้อง พบพอกันครับ ยามค่ำๆครับ ประมาณประมาณบ่ายสองโมงนี่แหละครับ บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ แต่ว่ายามหนาวครับ ค่ำไว้ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ความสุขความหนาความใหญ่ของเพิ่นครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับพี่น้อง ใหญ่ๆนั่นหนาครับ เพิ่นเปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นสามพันบาท ถ้วนครับพี่น้อง ราคานี่โทรมาต่อรองได้ครับ ท้องเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
เจ็ดเดือนกว่า เจ้าของเพิ่นบอกว่า อาทิตย์ว่า รับประกันครับ รับประกันครับรับประกันทอง เพราะว่าเพิ่นซ่อมมึงงวดแล้วว่า ลูกมันดิ้นครับพี่น้องอ่าลูกมันดิ้นเดียว นี่ครับ ดังดำหูดำครับพี่น้อง ใหญ่ๆหน้าหนาหลังเปๆครับพี่น้องโอ้ยมันนะ กีบเด็บงามครับ สวย ทายางสง่าครับพี่น้อง ดึงไว้ดึงไว้อาทิตย์ ดึงมาดึงมาสะก่อน มาโซ่ตัวให้เพิ่นเบิ่งก่อน ครับพี่น้องอยู่ข้างป่ามันครับ เขาหน้าเพิ่นกับบ่ในเกี่ยวครับพี่น้องเพิ่นก็เลยยาก ช่วงนี้ ต้องปล่อยครับ บ่มีหม่องปล่อยงู <laughs> นี่ครับใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้อง ดังดำ ลูกที่ได้ลูกที่เท่าไรก็
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องครับ พี่น้อง รับประกันท้องเจ็ดเดือนกว่าๆครับ เกือบถึงแปดพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นมไข่แล้วครับพี่น้องนมเริ่มไข่แล้วนมสีติงโอ้สีติงเหรอวะโอ้ย สีเต้าครับพี่น้องอืมเครื่องดำ หาง เงาครับพี่น้องหางเงาลากดินเลย ลากหญ้าพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ กกหางใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับ เชียงเชียงครับพี่น้องเชียงเชียง จับได้บายได้ครับ นี่ครับ ท้องอ่างๆครับพี่น้อง ลึงบือมีครับ ครบ ลูกสองในท้องครับพี่น้อง เปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นสามพันบาทถ้วนครับ ต่อรองได้ครับในราคานี้ครับ ก็บ่ค่อยอยู่เป็นได้ครับ จังสิละคันเบาแอดมาไทยเนี่ยนะเสียงดังบ่เนาะครับเนาะ เบาเสียงดังพดอ่าเบิ่งรายละเอียดน้ำกันครับ ขาทุกขาถอนบ่มีเนาะพ่อบาวเนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
อ่ารับประกันครับ บ่าวอาทิตย์เป็นรับประกัน ขาทุกขาถอนรับประกันทองครับพี่น้อง ใหญ่ๆนั่นนะทองงางครับนี่ครับ เออความสูงได้เท่าไดก็ความสูงนั่นลืม
ร้อยสามสิบขึ้นอยู่
ร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบขึ้น ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องนี่ครับ อู้ทองอ่างดีเลยครับพี่น้องนะ ปาดทายางก็โอเคครับพี่น้อง ใหญ่ๆนั่นนะ นี่ครับ อู้ย้อนแสงครับพี่น้องขอโทษขออภัย นี่ครับ เบิ่งทางนี้กันน้ำกันครับ ถ้าเพิ่นยางครับ นี่ครับ เอามาพี่นะ เออมันจังบ่ย้อนแสงเบิ่งข้างนี้น้ำกันนี่เออนี่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง งามเลยครับพี่น้อง ผู้ใดได้ไปนี่ อีกอีกประมาณ เดือนกว่าๆเนาะ
แม่นครับ
ได้กินน่อง มาได้กินน่องใส่ปีใหม่ได้เลยนี่ แม่นบ่
แม่นแม่น
มีใบบ่นี่
ใบบ่มีสมโต
โอ้ใบบ่มีครับสมโตเลยครับพี่น้องเพิ่นนับเดือน จำผิดจำถูกบ่ล่ะนี่
จำถือจำถือ
โอ้จำถูกเนาะมันจำผิด <laughs> เพิ่นจำถูกอยู่ครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเขาครับ ก็เลยบ่มีหม่องปล่อย ต้องการย้ายบ้านครับพี่น้อง สนอกสนใจโทรมาหาเพิ่นได้ครับ อาทิตย์ ง่วงงามครับพี่น้องบ้านที่ฝนตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรมาคุย กับเพิ่นได้สอบถามได้ครับ รายละเอียดงัวต่างๆครับ ส่งไก่ส่งไก่กับปรึกษากันอีกเที่ยนึงครับ ค่ารถค่าล่าก็ได้ บอกกันได้ครับนี่ครับ โอ้หนายังสดเลยครับพี่น้อง หูเพิ่นก็ยาวเพียง บ่ถึงปากครับพี่น้อง
พอดี
ว่าไงเป็นงัว บามัน ลูกผสมบ้านๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ บามัน โอ้ใหญ่ ท้องอ่างดี นี่รุ่นนี้แหละครับพี่น้องในการ ขอดจังน้อยแหละ ผสมพองามๆโอ้ ลูกมากงามเลยครับตัวนี้ นี่ครับเบิ่งถ่ายน้ำกันครับ ถ่ายใหญ่ๆหนังหนาๆครับ เครื่องดำ หางดำยาว ขา สูงร้อยสามสิบกว่าๆครับ จัดไปครับพี่น้อง โทรมาสอบถามน้ำเพิ่นได้ครับเบอร์ใต้จอนะครับพี่น้อง อ่ะสุดท้ายนี่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราเขาคือเก่าครับพี่น้องอ่ะสรุปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ